เอิ้นเป็ดพะนะเอิ้นเป็ด ธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติสร้างจริงๆนี่พ่อไอ้แม่จ๋าย่างบ่ย้านคนเลย พาลูกมา พาลูกพาเต้ามาบ่ย้านคนเลยเนาะเจ้า โอ้ย นางบ่ย้านคนเลย นางบ่ย้านคนเลย บ่ย้านคนเลย เอ้ยไปหาเทโกแล้วเว้ย มีหมู่ไปหาเทโกแล้ว ไปแล้วพวกนางก็ได้พาลูกไปหากินเนาะ เพิ่นได้มากินเศษขนมปังนำคนไงเพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ย้านคนเป็ดพวกนี้ ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวคนเลยว่าซั่น ไปแล้วพาลูกพาหลานพาเต้าไปแล้วพู้น ถ้าบ่ลมนี่เลิศมากเลยอากาศนี่ลงเล่นน้ำได้สบายสบายเลย เออ พุ่นล่ะเพิ่นกำลังมาแล้วพุ่นเอาว่ายมา มาลูกมา มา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  เออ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  มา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 พุ่นล่ะเพิ่นกำลังมาหากินมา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  บ่ย้านคน อันนี้ตัวแม่เพิ่นเดะนี่ อันนี้ก็แม่เพิ่นนี่ บ่ย้านคนย่างมาใกล้คนแรง โอ๊ย ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ ไปผู้เดียวกับผู้สาว เบิ่งพู้นล่ะ กิ๊บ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 ว่าซั้นว่า
พ่อ
กิ๊บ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 ว่าซั้นว่า
ชอบหัน
Kan ta om du hinner.
เนี่ย หัวเราก็ไม่บังกันอ่านกัน
Det kommer med.